ตัดเกรดตลาดซื้อขายนักเตะของอาร์เซนอล สวัสดีครับผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง Awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดู สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของการตัดเกรดตลาดซื้อขายนะครับของทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันอยากจะรบกวนพี่ๆทุกท่านครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Awaygoal ด้วยและที่สำคัญครับช่องเรามีปุ่ม Super Thanks นะครับถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะสนับสนุนช่องนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องก็สามารถ donate เข้ากันมาได้ก็สำหรับคอนเทนต์วันนี้นะครับก็เราจะมาพูดคุยในเรื่องของตลาดซื้อขายนะครับของอาร์เซนอลอาร์เซนอลในซัมเมอร์นี้นะครับลงทุนไปประมาณอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ล้านยูโรนะครับก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากนะครับทีเนี้ยจำนวนเงินตรงนี้เนี่ยน่าจะมากที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าเข้ามารับ หน้าที่กุนซืออาร์เซนอลนะครับจะเห็นได้ชัดว่าตลอดช่วงที่อาร์เตต้าเข้ามาทำงานกับอาร์เซนอลเนี่ยโอ้โหได้เสริมทัพทุกปีนะครับแล้วก็เห็นได้ชัดว่าปีนี้น่าจะน่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น ต้องใช้คำว่าเหมือน The Last Dance ละโอกาสสุดท้ายสำหรับอาร์เซนอลโอกาสสุดท้ายสำหรับมิเกลอาร์เตต้าแล้วว่าถ้าปีนี้ไม่ได้แชมป์นะครับโดยเฉพาะแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือแชมป์เอาแบบเว่อร์ๆเลยก็คือบอล ยู ซี แอล เนี่ยผมว่ามันก็มีสิทธิ์สูงที่อาร์เตต้านะครับอาจจะไม่อยู่กับทางด้านของอาร์เซนอลต่อทีนี้ถามว่าถ้าเรามาดูในรายชื่อนะครับนักเตะที่อาร์เซนอลเสริมทัพเข้ามาเนี่ยก็เราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นนักเตะที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในเกรดมีทั้งทั้ง A นะครับแล้วก็เกรดในที่อ่ะลองลองลงมาเกรดตัวอนาคตเกรดตัว support อะไรเงี้ยถือว่าผมว่าคละเคล้ากันดีทีเนี้ยถ้าเรามาเริ่มจากตำแหน่งผู้รักษาประตูยันกองหน้านะครับในตำแหน่งเนี่ยอาร์เซนอลเสริมทางด้านของเกปาเข้ามานะครับโดยมูลค่าถูกมากเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่มันห้าล้านปอนด์เองเป็นตัวเลขที่ผมว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับกับราคาแล้วก็ต้องไม่ลืมว่าเกป้านี่เคยเป็นอดีตผู้รักษาประตูที่มีแบบค่าตัวระดับมหาศาลนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าซื้อมาถูกขนาดนี้ผลงานเกปาฤดูกาลล่าสุดผมมองว่าก็ไม่ได้แย่นะครับการมาเป็นตัว backup เอยนะครับแล้วก็พร้อมสอดแทรกเนี่ยผมว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับห้าล้านปอนด์ซึ่งถามว่าเกรดอย่างเกปาเนี่ยในส่วนตัวให้เท่าไหร่นะครับผมมองว่าเกปาเนี่ยมันมันดีพอที่จะไปเป็นมือหนึ่งทีมอื่นๆนะครับในพรีเมียร์ลีกถ้าให้เกรดอ๋อผมว่าเกปานะตอนนี้ก็ก็ B นะ B เลยแหละแล้วยิ่งราคาถูกด้วยเนี่ยผมว่า B ได้นะครับหรือจะ บี บี ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับแล้วก็คนต่อไปเนี่ยเอาเป็นทางด้านของคริสเตียนมอสเกราจริงๆคริสเตียนมอสเกราเนี่ยจากวาเลนเซียเขาถูกคาดหวังในระดับหนึ่งนะครับว่าจะเป็นนักเตะที่โอ้โห เก่งได้นะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ถูกถูกคาดการเยอะนะครับลงเล่นเยอะมากถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะเคยทำคลิปไปแล้วในช่วงประมาณสองฤดูกาลหลังเนี่ยถือว่าเป็นตัวหลักของทางด้านของบาเลนเซียเลยนะครับแล้วก็ในทางกลับกันเนี่ยระดับฟุตบอลทีมชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลักนะครับของฟุตบอล ยู ยี่สิบเอ็ด หรือ ยู ยี่สิบสาม ของสเปนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวมีอนาคตเล่นแบ็คขวาได้นะครับเล่นเซนเตอร์ได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่สามารถเอาไปพัฒนาต่อได้นะครับซึ่งผมมองว่าเคสเนี่ยการได้มอสเกร่ามาก็ถือว่าแอบจะเขาเรียกแอบจะเซอร์ไพรส์นะครับเพราะในมุมมองผมผมว่ามันเป็นดีลที่ดีนะดีในเรื่องของอย่างที่บอกคือมอสเกร่าเป็นนักเตะหนุ่มที่มีแววเก่งนะครับอายุน้อยอายุ ยี่สิบเอ็ด ส่วนสูงโอเคเลยแล้วก็ลงเล่นในระดับสูงของลาลิก้าสเปนเนี่ยโอ้โหมาสักพักแล้วดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นดีลที่ก็แปลกใจนะที่บาเลนเซียขายมาแล้วก็ขายในราคาแบบถูกมากนะครับเราก็ต้องยอมคือส่วนตัวผมมองว่ามอสเกร่าเนี่ยคือของดีเลยแหละอยู่ที่อาร์เซนอลเนี่ยจะปั้นตัวเด็กเนี่ยจะแบบโอ้โหจะออกลูกนอกทางไหมอะไรไหมแต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยดีเลยนะครับถามว่าเกรดเท่าไหร่ขออนุญาตนะผมมองว่าตัวเนี้ยดีจริงแล้วก็แต่ว่าด้วยยังเด็กอ่ะผมมองว่าเกรดเนี้ยมันมีสิทธิ์ไปถึง A ได้แต่ว่าเอานะตอนเนี้ยผมว่าเกรด บี บี สวยเลยนะครับแล้วก็คนต่อไปเป็นทางด้านของเปียโรอินคาปิเอตัวเนี้ยเอาจริงๆถือว่าเป็นต้องใช้เขาอะไรเป็นนักเตะที่ถ้าคนเล่นเกมนะครับ ซี เอ็ม เอฟ เอ็ม น่าจะรู้จักกันดีแล้วก็เป็นตัวที่ถือว่าของดีแล้วก็เก่งเป็นเหมือนแนวแบบ wonderkid ในเกมนะครับซึ่งผมมองว่าเอ้ยตัวนี้น่าแปลกใจที่ทำไมทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยปล่อยออกมาด้วยสัญญายืมตัวนะครับถึงแม้จะมีโอเคเรื่องของออปชั่นซื้อขาดแต่ผมแอบรู้สึกว่ามันเป็นดีลที่ค่อนข้างแปลกใจที่อาร์เซนอลไปคว้าตัวมานะครับเหมือนกับมอสเกล่าเลยแต่แค่รู้สึกว่านักเตะระดับอินคาปิเย่เนี่ยมันสามารถไปเป็นตัวจริงทีมอื่นได้แต่พอมาอาร์เซนอลเนี่ยเลือกที่จะอ่ะเราก็พูดตามตรงว่าเอ้ยมันมีสิทธิ์สำรองสูงแต่อีกหนึ่งทฤษฎีผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่องค์กรภายในอาร์เซนอลอาจจะรู้เรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะเนี่ยที่มีเข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันพอมันได้มีปุ๊บอะมันอาจจะเป็นบ่อยมากขึ้นนะครับเพราะอย่างที่ทราบกันอย่างช่วงท้ายฤดูกาลเนาะกาเบรียลมากันเยสก็เจ็บนะครับแล้วก็อย่างล่าสุดเลยอะซาลิบาเจ็บกับทีมชาติซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่หรือว่าเออเหมือนกับเขาเรียกอะไรวิทยาศาสตร์การกีฬามันบอกไว้แล้วว่าพอแมตช์มันเยอะการพักผ่อนน้อยความเข้มข้นของเกมมันสูงเนี่ยมันทำให้เรื่องนี้มันต้องเกิดแน่นอนดังนั้นการยืมทางด้านของอิกาปิเอมาเนี่ยผมเลยแอบรู้สึกว่าเออมันเป็นดีลที่องค์กรของอาร์เซนอลอาจจะรู้หรือเปล่าว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดโอเคครับต่อให้ทีม ปล่อยทางด้านของยาคุฟคิริออไปอ่ะแต่ผมแอบรู้สึกว่าเอ่ออาร์เซนอลก็ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้นในการเสริมนักเตะเซนเตอร์แต่พอมีอินคาปิเย่มาเนี่ยผมแอบรู้สึกเอ้ยมันค่อนข้างลงตัวที่ว่าโอ้โหมีทั้งมอสเกราอินคาปิเย่ก็เล่นได้ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรเหมือนอายุงานนะครับประสบการณ์ของสองคนนี้มันมีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าให้เกรดนะครับผมว่าอินคาปิเย่อันนี้ส่วนตัวเลยเพราะชอบนะครับเอาไป บี บี เลยผมมองว่าเป็นนักเตะที่โอ้โหรู้มือกันอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าเอาตัดแบบเร็วๆเนาะอย่างแม็กซ์ดาวแมนดาวรุ่งขึ้นมาไม่ได้มีอะไรนะครับเอาไปที่กองกลางนะครับกองกลางของอาร์เซนอลเนี่ยถ้านับจังหวะที่พวกเขา ปล่อยทางด้านของจอร์จินโญ่นะครับปล่อยโทมัสปาเตเอยนะครับ ฟาบิโอวิเอร่าไม่ได้ใช้อยู่แล้วต้องยอมรับว่าดีลในเคสของคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับกับมาตินซูบิเบนดี้เนี่ยโดยเฉพาะนอร์การ์ดอ่ะผมค่อนข้างที่จะชื่นชอบเป็นพิเศษความหมายคำว่าชื่นชอบคือรู้สึกว่าดีลเนี่ยมันเป็นดีลเหมือนกับว่าในเมื่อกลางเราขาดอะครับเราสามารถซื้อนักเตะที่มันใช้ได้เลยมีผลงานเอามาเล่นได้เลยอาจจะไม่ถึงขั้นต้องแบบโอ้โหตัวจริงขนาดนั้นแต่ว่านักเตะพร้อมที่จะเล่นนะครับอย่างคริสเตียนนอร์การ์ดเนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันเป็นตำแหน่งที่เอออาร์เซนอลนะครับฉลาดซื้อแล้วก็ด้วยมูลค่าที่มันไม่ได้แพงมากเนี่ยถึงอายุการใช้งานมันจะอยู่ที่ประมาณสองปีอะ สองถึงสาม ปีแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นดีลที่โอเคและดีนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลไม่มีกลางแล้วในตำแหน่งกลางรับดังนั้นเนี่ยการได้นอร์การ์ดมาผมค่อนข้างโอเคเกรดเนี่ยผมผมว่านอร์การ์ดอยู่มัน บี นะเล่นได้เลยนะครับแล้วก็มาตินซูบิเบนดี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าคลาสของซูบิเบนดี้เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับถึงแม้ ผลงานในพรีเมียร์อาจจะยังไม่ไม่เด่นยังไม่ชัดมากนะครับแต่เชื่อผมเหอะแฟนบอลอาร์เซนอลใจเย็นครับเพราะว่าซูบิเบนดี้อ่ะบางครั้งฟุตบอลมันอาจจะต้องจับจังหวะฟุตบอลหน่อยให้เวลาในการปรับตัวผมว่าสามเดือนหกเดือนอะไรเงี้ยกำลังโอเคนะครับฟังดูมันอาจเยอะแต่ผมว่าจังหวะฟุตบอลมันมีในช่วงนี้อยู่ดังนั้นเนี่ยซูบิเบนดี้นะครับถือว่าเป็นของดีแล้วก็ถามว่าดีกว่าโอ้โหกองกลางอย่างมิเกลเมเรโน่ไหมเอาเอาใช้คำนี้กันเมเรโน่เนี่ยมันก็เก่งอยู่แล้วนะแต่คลาสนะครับซูบิเบนดี้ดีกว่าอ่าดังนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้านับจากราคาแอบแพงนะแต่ผมเข้าใจว่าโหนักเตะมันของดีจริงแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนักเตะแบบเนี้ยมีในตลาดค่อนข้างน้อยนั้นมันไม่แปลกที่มันจะแพงนะครับแล้วผมมองว่าซูบิเบนดี้เนี่ยเกรดถึงนะครับแล้วก็ผลงานมีดังนั้นเนี่ยเอา A ไปเลยนะครับผมรู้สึกว่าระดับนี้ได้นะครับแล้วก็พอกองกลางเสร็จปุ๊บทีนี้เอาไปที่อาริมเส้นละเริ่มที่มาดูเอเก้เนี่ยเอาจริงๆมาดูเอเก้ ผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละว่าค่าตัวแอบแพงนะครับ แต่ว่าพอเข้าใจได้ แต่ก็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 แพงจริงๆ ซึ่งผมมองว่าถ้าอาร์เซนอลซื้อมานั่นหมายความว่าเขาคาดหวังกับโนนี่ค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ตัว backup หรือตัว rotation อาจจะเอามาเนี่ยแหละ พร้อมที่จะมาเบียดแย่งตำแหน่งเลย ถ้ามีใครเจ็บหรือในเคสของมีใครที่โชว์ฟอร์มไม่ดีผมว่าโนนี่พร้อมเสียบ และในมุมมองผมผมแอบรู้สึกว่าฟุตบอลแบบโนนี่นะ ถ้าให้เล่นฝั่งซ้ายนะ เป็นเหมือนปีกสมัยเก่าผมแอบรู้สึกผมชอบเขานะ เพราะเอาเพราะเอาง่ายๆอ่ะ คือถ้ามันอยู่ฝั่งขวา มันตัดเข้าในมันยิงอย่างเดียวมันทำอะไรไม่เป็นถูกไหมแต่ถ้าเอามาอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะมัน choice มันบังคับให้เปิดเว้ยแล้วแล้วผมรู้สึกว่าการที่เอ่ออาร์เซนอลได้เยอเคเรสมาเนี่ยมันมันต้องมันต้องโฟกัสที่ศูนย์หน้า ดังนั้นเนี่ยเอามาดูเอเก้ไปเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยผมว่า perfect ถามว่าดีลนี้ให้เท่าไหร่เหรอเกรดเอ่อส่วนตัวผมว่ามาดูเอเก้ยังไม่ถึงขนาด A แล้วก็จริงๆจริงๆแอบรู้สึกว่านักเตะมันมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แล้วก็โอ้โหข้อนี้ตอบยากแต่ผมรู้สึกว่าเอามาดูเอเก้อะผมว่าให้คลาส B แล้วกัน คือคือแอบรู้สึกว่าคือ บี บี ได้ไหม ผมมองว่า บี บี ได้ แต่รู้สึกว่ายังมันยังไม่ถึงแบบขนาดนั้นอะในเรื่องของคือถ้ามันถูกกว่านี้อาจจะให้ บี บี ได้นึกออกไหมครับ แต่แค่รู้สึกว่าพอโอ้โหราคามาประมาณนี้ ฟอร์มการเล่นยังไม่ถึงขั้นแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้น ดังนั้นเนี่ยผมว่าโนนี่ผมให้ B นะครับ แล้วก็ไปที่ทางด้านของเอบิเรเช่เอเซ่เนี่ยเอเซ่ในส่วนตัวนะครับ จริงๆเออเอเซ่เนี่ยผมมองว่าคล้ายๆกับทางด้านของไมเคิลโอดิเซ่นะครับที่เคยอยู่เนี่ยแหละคริสตัลพาเลซเป็นคู่หูกันเนาะคือผมมองว่านักเตะคลาสแบบเนี้ยถ้าโอดิเซ่ยังเก่งกับที่บาเยิร์นได้นะครับเก่งชนิดที่แบบโอ้โหเก่งน่าเกลียดเลยเนี่ยผมมองว่าเอเซ่ก็ไม่ได้ต่างกัน แต่ทีเนี้ยถ้าเรามาดูบางครั้งเอเซ่ก็ดูแบบ drop ลงหน่อยแปลกๆนะครับแต่ว่าด้วยค่าตัวผมว่าก็ก็สมเหตุสมผลเพราะอะไรหนึ่งนี่คือติดทีมชาติแล้วนะครับแล้วก็ไปรายการทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาแล้วเนี่ยผมว่าก็มีชื่อในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ผลงานก็ไม่ได้แย่ดังนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเอเซ่เกรดของเอเซ่เนี่ยส่วนตัวผมว่าให้ให้แบบ บี บี ได้นะไม่ได้แย่แต่ถามว่าให้ให้ A ได้ไหมเหรอคือถ้าซูบิเมนดี้อ่ะมัน A เนี่ยผมจะรู้สึกว่าเราต้องตั้งบรรทัดฐานที่ซูบิเมนดี้เว้ยซึ่งถ้าไปเทียบเนี่ย มันแอบก้ำกึ่งนะแต่ว่าผมว่าผมว่าก็ให้ได้นะผมว่าเอเซ่ให้ A ได้นะครับไม่ไม่ได้น่าเกลียดแล้วก็ในคนสุดท้ายนะครับก็คือทางด้านของวิกตอร์เยอเคเรสจริงๆอย่างเคสวิกตอร์เยอเคเรสมันคือคำตอบที่ ผมว่าแฟนบอลอาร์เซนอลรู้ดีว่าอาร์เซนอลต้องมีกองหน้าแบบจริงๆจังๆนะครับ แล้วก็เอ่อผมรู้สึกว่าฟุตบอลของอาร์เตต้าถ้าจะไม่ถ้าจะไม่เล่นเพื่อมีกองหน้าก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเคสอย่างวิกตอร์เยอเคเรสเนี่ยซื้อเพราะจำเป็นต้องซื้อหรือซื้อเพราะแบบใครอยากได้ คือคือในมุมมองผมผมแค่รู้สึกว่าฟุตบอลมันยังไปหาเยอเคเรสไม่ได้เยอะนะครับ คือไม่รู้ว่าโค้ชไม่ชอบไม่อยากใช้หรือโดนบีบว่า คุณต้องมีกองหน้าตัวหลักเว้ยงั้นถ้าเทียบจากความคุ้มณตอนนี้เนี่ยกับ สาม นัดนะครับ คือมันอาจจะน้อยไปหน่อย แต่ว่าด้วยเกรดเนี่ยผมว่าเยอเคเรสให้ A ได้นะครับ ถ้าดูจากองค์รวมนะครับ นักเตะที่ซื้อมาทั้งหมด แล้วก็ใน squad depth ที่มีเนี่ย ผมมองว่าจริงๆอาร์เซนอลอย่างที่บอกคือต้องแชมป์นะครับ แล้วก็ถ้าดูจากในเรื่องของการเสริมทัพเนี่ยพวกเขาเสริมจุดที่ต้องใช้คำว่าเหมือนกับต้องเสริมจริงๆ แล้วก็อะไรที่เป็นปัญหาเนี่ยพวกเขาหาจิ๊กซอว์ตรงนั้นเนี่ยมาเติมหมดนะครับ ผู้รักษาประตูก็เอามาเติมนะครับ ในเรื่องของเซนเตอร์ก็เอามาเติม ส่วนแบ็คเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างพร้อมอยู่แล้ว กองกลางเอามาเติมนะครับตัวริมเส้นอ่ะเงี้ยมีปัญหาก็เอามาเติม ศูนย์หน้าก็เอามาเติม ดังนั้นเนี่ยผมว่าเกรดของอาร์เซนอลในเรื่องของตลาดซัมเมอร์นี้ผมผมให้ A เลยนะ จริงๆให้ rank แบบ S นี่ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกคือมันแทบจะจบทุกส่วน คือเอาเอาจิ๊กซอว์มาเติมปุ๊บเนี่ยมันแน่นทุกจุดจริงๆนะครับ กองหน้าก็มีแล้วนะครับ ตัวริมเส้นก็มีอ่าเบอร์สิบก็สามารถยืดยืดหยุ่นเอามาเล่นได้นะครับ เบอร์แปดหรือแม้กระทั่งเบอร์หกเงี้ยเอ้ยมันก็มีเซนเตอร์ประตูเฮ้ยผมว่าครบเครื่องนะครับสำหรับอาร์เซนอลผมว่าอาร์เซนอลซัมเมอร์นี้ให้ เอส เอส อ่าให้เกรด S ได้นะครับไม่ได้น่าเกลียดสำหรับแฟนอาร์เซนอลนะครับคิดเห็นกันอย่างไรกับตลาดรอบนี้นะครับก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับว่าเกรดควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ ชอบหรือไม่ชอบใครก็ลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของ Awaygoal และผม บี เอ็ม ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ